สวัสดีครับ หลายท่านเคยเจอปัญหา servo วิ่งไป แล้วหยุดไม่ตรงตำแหน่ง หรือขณะวิ่งไปเป็นสั่น หรือวิ่งไปมันแล้วมันมีเสียงอีทีพัดอีทีพัด ผมเคยอธิบายเรื่องนี้ไปแล้วว่าให้แก้ปัญหาด้วยการ tuning แต่หลายท่านยังไม่เข้าใจ วันนี้ผมมาแนะนำวิธีการ tuning อีกรูปแบบหนึ่งเพื่อให้ท่านสามารถจบปัญหานี้ได้ทุกครั้งที่ใช้ Servo Panasonic โอเคครับสำหรับรูปแบบการ tuning แบบครั้งก่อนนะครับ ที่คุยกันไปผมยกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆนะครับ เวลาที่เรา tuning แบบเมื่อก่อนเราเข้าโหมด Trial Run นะครับ กด on ได้เลยนะครับ แล้วเราก็กด tuning เราก็ก่อนที่จะ tuning เราจะต้องสั่งให้ให้ servo หมุนไปก่อนนะครับ หมุนไปในตำแหน่งที่เราต้องการ
โอเค
แล้วเราก็จะกดแบบ Trial Run นะครับ ให้มันวิ่งกลับ อ่าทีนี้มันก็จะวิ่งไปวิ่งกลับวิ่งไปวิ่งกลับตาม ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปโหมด Tuning ในหน้านี้นะครับ หน้าที่มีกราฟเยอะๆแบบนี้นะ เวลาที่ท่านอยากจะ tuning ท่านก็แค่กดขึ้นลงตรงนี้นะครับ ตรงหลังเลขสิบเจ็ดนี้นะ กดขึ้นลง ถ้าต้องการให้ความแข็งแรงมันมากขึ้นก็กดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เซอร์โบก็จะมีความตึงมากขึ้นครับตึงเนี่ยตึงมากก็จะมีเสียงดังนะครับ แล้วก็ลดเสียงลงมา ให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมตามที่เราต้องการ หลังจากนั้นเราก็กด save ครับ กด save เข้า EEPROM นะครับ นี่คือวิธีการจูนแบบที่เราเคยแนะนำ แต่หลังจากนี้นะครับ ให้ทุกท่านทำแบบนี้ เพื่อให้เกิด ความแม่นยำในการใช้งานมากยิ่งขึ้น แต่แนะนำว่า ให้จูนขั้นตอนนี้นะครับ หลังจากที่ติดตั้งอุปกรณ์ครบถ้วนหมดแล้ว เช่นท่านในภาพนี้ครับ ท่านก็จะเห็นว่า servo ต่อกับเกียร์ เกียร์ต่อกับจานหมุนเรียบร้อยแล้วนะครับ พออย่างนี้เรียบร้อยแล้วท่านก็สามารถเข้าไปที่โหมด Fit Gain Fit Gain นะ Fit Gain อยู่ด้านบนนี้นะครับ Fit Gain เสร็จแล้วนะครับ ก็กด next นะครับ กด next ไปสองที่ อ่า โอเค ตรงนี้นะครับ หน้านี้ให้ทุกท่านเลือกนะครับ มันจะมีโหมดที่เป็น response โหมด balance แล้วก็โหมด stability นะครับ ก็ให้เลือกเป็น balance ก่อนนะ เพราะว่าโหลดของเราน่าจะ balance อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เลือก machine เนี่ย มีให้เลือก สาม เกรดนะครับ high density middle แล้วก็ low ครับ ก็ให้เราเลือก middle ไว้ก่อนนะครับ middle ไว้ก่อนนะ แล้วก็กด next ตรงนี้ขั้นตอนจะเหมือนเมื่อกี้นี้นะครับ คล้ายๆกันนะครับ ให้เรากด servo on ครับ กด servo on แล้วก็กดหมุนครับ กดหมุน กดหมุนไปในตำแหน่งที่ต้องการ อ่า หมุนไปนะครับ อ่า ตัวงานตัวนี้นะครับ ก็คือ servo ต่อเกียร์ ratio ห้าสิบ มันก็จะต้องหมุนประมาณหนึ่งเอ่อห้าแสน ห้าแสนเพานะครับ ถึงจะครบหนึ่งรอบพอดี เราก็เลือกตรงนี้ให้ครบห้าแสน นะ ห้าแสนนะครับ แล้วเราก็จะมาเลือกการจูนออกมานะครับ ก็ให้เลือกกี่รอบ อ่า วันนี้เราจะลองแค่รอบเดียวพอนะครับ จะได้ รวดเร็วนะครับ เดี๋ยวมันจะนานเกินไป อ่า เสร็จแล้ว กดสตาร์ทได้เลยครับ หลังจากที่กด start นะครับ servo ก็จะทำการจูน ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณสัก ห้านาทีนะครับในการจูน ก็จะโยกไปโยกไปโยกมาโยกไปโยกมาโยกไปโยกมาแบบนี้นะครับเรียนรู้ inertia เรียนรู้ เปอร์เซ็นต์ torque เปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้ของมันนะครับเรียนรู้ไปเรื่อยๆ แต่ว่าในขั้นตอน fit gain เนี่ยจะใช้การจูนทั้งหมด ห้า step ด้วยกัน อย่ารีบร้อนใช้เวลานานประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเลย กว่าจะจูนจบอ่ะอันนี้ขั้นตอนที่สองจบแล้วนะครับมันก็จะ แจ้งมาว่า เราจูนไปสาม step นะความเร็วความเร่งเท่าไหร่อะไรยังไงเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ โอเคหลังจากนั้นกด next ครับ หน้านี้ครับไอ gain ตัวนี้เมื่อกี้ที่ทุกท่านเล่นนะทุกท่านเล่นนะเบอร์สิบเอ็ดแต่คราวเนี้ย servo จะเป็นคนปรับเองจะวิ่งตั้งแต่ range สิบเอ็ดจนถึง range สุดท้ายเลยแล้วก็ทดสอบว่า range ไหนคือดีที่สุดสำหรับ servo กับ mechanic ชุดนี้นะครับกดสตาร์ทเลย ก็จะมีความใกล้เคียงนะแต่ว่าถ้าทุกท่านดูที่หน้าจอผมนะจากสิบเอ็ดเป็นสิบสองอ่ะสิบสองเป็นสิบสามแล้วค่อยๆขยับ จะขยับความถี่ขึ้นเรื่อยๆครับเพื่อที่จะหา range ที่ดีที่สุด นะครับจะได้รู้ว่าตัวไหนดีครับปกติเราเป็นคนเลือกเองใช่ไหมเราก็เลือกเอาแค่ไม่มีเสียงดังหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับแต่ครั้งนี้ servo จะเป็นคนคำนวณให้เรา เนี่ยเริ่มมีเสียงดังแล้วนะครับ อ่ะ servo ก็จะรู้ทันที ก็จะปรับลด gain ลงมาให้แล้วลองจูนใหม่ครับ อ่าขั้นตอนที่สามเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่สี่อ่าขั้นตอนที่สี่เนี่ยเขาจะให้เรากำหนดนะครับว่าจะวิ่งเท่าไหร่ยังไงนะครับเรากำหนดไปได้เลยนะครับวิ่งเท่าไหร่อันนี้ waiting time นะ ศูนย์จุดห้า speed หนึ่งพันสามร้อย พอไหมถ้าไม่พอครับขยับขึ้นได้ แล้วแต่เรานะครับเดี๋ยวเราลองปรับเป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ Accel Save Diesel นะครับเราใช้ประมาณร้อยหนึ่งก็กำลังดีนะครับ แล้ว distance ในการวิ่งนะครับเราก็จะปรับให้เป็น ห้าแสน เราต้องการให้หมุนครบรอบเลยให้เรียนรู้ทั้งกระบวนการนะครับ ห้าแสน ก็คือศูนย์ ห้าตัวโอเคพร้อมแล้วนะครับกด start ระหว่างนี้ servo ก็จะจูนครับจะวิ่งทั้งหมดสี่ครั้งวิ่งไปกลับไปกลับไปกลับตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับ แล้วมันก็จะหาตัวเลขที่ดีที่สุดป้อนให้เรา อืมตอนนี้กระบวนการจูนของเราก็สำเร็จแล้วนะครับก็จะขึ้นคำ complete แบบนี้นะครับ โอเคแล้วก็กด next ไปนะครับในขั้นตอนที่ห้ามันก็จะแจ้งผลแล้ว ว่าผลการจูนเป็นยังไงนะครับนี่ครับก็จะมีมาให้เลือกเลยทั้งสี่แบบห้าแบบนะครับว่าอยากได้แบบไหนนะครับทีนี้เราเราเป็นคนเลือกนะครับปกติเนี่ยผมเองก็จะเลือกแบบ ที่สามนะครับสีเหลือง ใช้เกณฑ์เบอร์ยี่สิบสองนี่ครับ อ่า แล้วเราก็จะลองกดดูนะครับ ให้มันลองวิ่งดู อ่ะเราพอใจไหมแบบนี้ ครับ ถ้าเราโอเค เราชอบใจ เราก็สามารถกด save fix gain นี้เข้าไป แล้วก็ move ค่านี้นะครับ เข้าไปในตัว drive เพื่อที่จะจำไว้ใช้งานเลย และที่สำคัญ หลังจากที่ท่านเซฟค่าลงเรียบร้อยแล้วครับ อย่าลืมไปปิด Auto Tune Mode ด้วยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ complete เรากด save fix gain เราเซฟไว้ได้เลยนะ ว่าเราอยากให้ชื่อ gain เนี้ยชื่อว่าอะไร สมมติว่าวันนี้วันที่สองนะครับสองเมษเราเซฟไว้ก่อนนะครับ หรือเราจะตั้งชื่อเป็นเป็นภาษาที่เราอยากได้ก็ได้นะ อย่างเช่นเอ่ออันนี้เป็น index table index table งานไหนอะไรว่าไปนะครับ แล้วก็ใส่วันที่ไว้นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเราจูนไว้วันไหนนะครับ อ่ะเซฟไปเลยครับ โอเค แล้วกด finish ครับ นี่ นี่นะครับ พอเรากด finish ปุ๊บมันก็จะถามว่าให้เซฟค่าเหล่านี้ที่มันจูนได้ทั้งหมดเนี่ย เข้าไปใน EPROM ไหมนะครับ ก็ตอบว่าใช่ เซฟเลย มันก็จะเซฟค่าทั้งหมดเนี่ยเข้าไปใน EPROM พร้อมที่ให้ทุกท่านใช้งานได้เลยนะครับ เมื่อจูนเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมเข้ามาปิดพารามิเตอร์ตัวนี้นะครับ เข้ามาในพารามิเตอร์นี้นะครับ read out from driver นะครับ แล้วก็เข้าไปตรงพารามิเตอร์เบอร์ที่ ศูนย์ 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 สอง นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ real time auto tune gain นะครับ ปกติเนี่ย ถ้าเดิมๆจากโรงงานจะขึ้นเป็นโหมดที่เบอร์หนึ่งนะครับ standard standard เนาะ เราจูนเสร็จเรียบร้อยเมื่อกี้นี้แล้วนะครับ เราอย่าปล่อยให้มัน auto อีกนะครับ เรา disable ไป ปิดเลย ปิดการใช้งานนะครับ แล้วก็กด enter แล้วก็ save ครับ อ่า เมื่อท่านกด save แบบนี้แล้ว servo เองจะไม่มีการ auto tune อีกแล้ว ก็คือใช้ค่าที่เราพยายามจูนอยู่ประมาณ สิบห้า นาทีเมื่อกี้นี้ ใช้งานตลอดนะครับ ไม่มีการจูน แต่ถ้าเราไม่ปิดนะครับ ถ้าเราไม่ปิดนะ เดิมๆซื้อจากโรงงานมา เรามัน auto เบอร์หนึ่งอยู่ มันก็จะจูนไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เราทำงานก็จูนไปเรื่อย เพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านวิ่งไปมันก็จะเจอปัญหาแบบที่บางท่านเคยเจอ ก็คือวิ่งไป เฮ้ย เดี๋ยวตรงบ้าง เดี๋ยวไม่ตรง เฮ้ย เดี๋ยวเสียงดังเอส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 เฮ้ย เดี๋ยวเงียบ เพราะมันจูนอยู่ตลอดเวลา แต่ครั้งนี้เราจูนเสร็จหมดแล้ว มันก็จะไม่จูนอีกแล้วนะครับ เราปิด ไม่ต้องจูน ไม่ต้องเจอปัญหานั้นอีก แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าทุกท่านมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจูนนะครับ ก็สามารถสอบถามที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะไว้ได้เลย เดี๋ยวเราจะเข้ามาตอบคำถามให้นะครับ แล้วก็อย่าลืม Pro Shop ครบจบในที่เดียวสำหรับวันนี้สวัสดีครับ